อ่ะอัดเลย
ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ผม Rebound เกมโอเค
นี้ผมก็จะเปิดมาให้ดูเว็บแคม
วันนี้ผม Rebound Gamer นะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ จีบีนะ
shimeji อะไรสักอย่าง shimeji อ่านว่า shimeji
แต่คนอื่นเขาบอก GB อะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมมี GB ทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวนะครับ
อ่านว่า shimeji
โอเคนะครับ ก็จะมี8ตัว เพราะในเว็บนี้นะครับ มันมีอยู่2ตัวนะครับ กดเข้าไป แล้วกดตรงนี้นะ มี2ตัว ติ๊ก2อัน หยุดเอานะ ก็จะลงมัน2ตัวเลยนี่ เอาลงมาดิ นะ ก็ไม่ต้องถามนะครับ ผมโหลดมาจากไหนนะครับ
เอ็งกดอันนี้ก่อน นี่ออกก่อน
นิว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  คือผมไปโหลดมาจาก Google นะครับ ไม่ต้องถามนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกัน พี่พัดบอกกูขี้เกียจใส่ให้มึงแล้วนะ นะครับ แล้วก็เป็นแซนแบบ แซนปกตินะครับ แซนแบบ original เลยนะเอาไม่ใช่คนนี้ โอเค ตรงนี้ นี่ครับจะเป็นแซนแบบนี้นะครับ ก็ใส่เขียนยุดเอาไปเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็จะตกลงมาครับ
เอ็งปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้
โอเคนะครับ นี่ครับ เราสามารถทำให้แซนตามเมาส์ได้ง่ายๆนะครับ กดตรงนี้นะ
แล้วมันแก๊ปเมาส์
วิแซนตามเมาส์กูแล้ว นี่นะ โอเคครับแล้วต่อไปนะครับ จะเป็น แซนแบบแซน underfield นะครับ งั้นผมจะเลือก แซนนี้แล้วกันครับ กูเลือก2แซนเลยอะ ถึงแซนนี้
อันนี้มันแซนเดิม
กูจะไม่ชอบก็เถอะนะ เอาพอ2แซนเลยอะ
มันมีหลายแสน อันนี้มันอันเดิมไม่ใช่เหรอ เอ้าทำไมแม่ง
<laughs>
ชื่อเหมือนเดิมแต่มันคนละอันกัน
ต่อไปครับผมจะเป็นแอดเลี้ยวเอามาแล้วมาแล้ว ต่อไปจะเป็นแอดเลี้ยวนะครับแอดเลี้ยวบาร์ตี้นะครับ ก็จะเป็นเราก็กดเหมือนเดิมครับ แล้วมึงดูแอดเลี้ยวนะ เดี๋ยวหล่นลงมาอีก เรียบร้อยครับ และต่อไปนะครับปาไปรัดซึ่งผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โหลดมาเล่นแล้วนะครับ เพราะ มันไม่มีอะไรจะทำโอเคนะ
เอ็งเสกก็เต็มจอแล้ว
เต็มจอก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ มันแยกร่างหรือเปล่าเนี่ย แม่งแยกร่างว่ะสลัดเลย บ๊ายบาย โอเคครับ โอเค บาไบรัสมาแล้วนะครับ ดูบาไบรัสมัน เฮ้ยเดี๋ยว แคลปเมาส์ยังไงเอาเฮีย เอา มาทำไมเนี่ยนะ บายเอาเฮ้ย เป็นไรนะ ก็แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นฟริกนะก็มีฟริกอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับฟริกอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ ที่ผมไม่ชอบนะเลยไม่เอา เดี๋ยวเอาให้ดูก็ได้นะแป๊บนึง มาลงมา
ฟิตไอ้หน้านิ่งของเรา
นะ
อย่างกับฟอร์เรนดาวอ่ะ
มาแล้วก็ฟิกอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นฟิกแบบเวอร์ชันแรกแบบไม่รู้แบบมันดูไม่ดี นะครับดูไม่ดียังไงก็ไม่รู้ดู เหมือนจริงกว่านะครับแต่ดูไม่น่ารักเลย <laughs> ลงมาละ
น่ารักไปหมดไปหมดเลยความน่ารัก
ดูดิ นะครับก็
ดูเขาไปรับดิ
เข้าไปแล้วเป็นงั้นแหละนะเงี้ย โดนเต็มๆเลย
โดนยิงแสนยิงแสนไม่เป็นไร
โอเคนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับ
โอ๊
พี่ไปบอกกูขี้เกียจใส่งั้นผมไม่ทิ้งลิงก์นะครับงั้นผมแค่รีวิวก็พอนะครับก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ย